พระเมตตาดุจน้ำฟ้าล่าชุ่มจิต พระกรณียกิจดุจน้ำทิพย์ไทยฉ่ำชื่น พระพันปีหลวงทรงห่วงราษฎรทุกวันคืน พระประหนึ่งโพล่มลื่นประสกล่มเย็น ศิลปชีพชุบชีพชนพ้นจากยาก วิรัชกิจผูกมิตรมากประจักษ์เห็น ป่ารักน้ำธรรมชาติคืนคงเป็น ความสมบูรณ์เพียบเพนเพราะบารมี ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา วรเทวาประสาทพรบวรสุขศรี ขอทรงเป็นมิ่งขวัญประชาทั่วทาตรี ทรงพระเกษมเปรมปรีตราบนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายธงชัยอัญชุลิต รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ เฉพาะกิจ คณะกรรมการผู้บริหารพนักงานบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือ